ปัญหาหลักในการสมัครงานไม่ผ่านในช่วงนี้นะครับ แบ่งได้เป็น สาม อย่าง ข้อแรกก็คือผู้สมัครงานไม่รู้จักกับคนในบริษัทนั้น หรือไม่มี reference ที่จะสามารถ refer เรา ดังนั้นเนี่ยการส่งใบสมัครก็เลยไม่ถึงมือ ข้อที่ สอง ผู้สมัครงานมักจะใช้ CV เดิมๆ หรือ เรซูเม่ เดิมๆ ที่ไม่ได้มีการปรับให้เข้ากับ job description หรือไม่ได้ปรับให้เข้ากับ keyword ดังนั้น เอ ไอ ก็เลยสกรีนใบสมัครนั้นและปัดใบสมัครนั้นทิ้ง ข้อที่ สาม Cover Letter เมื่ออ่านดูแล้ว รู้สึกเหมือนกับมีการ copy แล้วก็ paste ไม่ได้อ่านแล้วตรงใจหรือไม่ได้อ่านแล้วตอบว่าทำไมเราถึงเหมาะกับงานนี้ทำไมต้องเป็นเรา วันนี้ผมเลยอยากจะชวนทุกๆคนไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการที่แผนกบุคคลใช้เครื่องมือ เอ ไอ เข้ามาสกรีนผู้สมัครงานอย่างไร และเราจำเป็นจะต้องปรับตัวยังไงในการส่งใบสมัครเพื่อให้ถูกใจทั้ง เอ ไอ และแผนก HR และสุดท้ายผมอยากจะโชว์ว่าผมใช้ เอ ไอ อย่างไรในการปรับใบสมัครงานและ Cover Letter และผลลัพธ์จะออกมายังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมนัทอดีตนักเรียนทุนเยอรมัน ดี เอ เอ ดี ปัจจุบันผมทำงานเป็น Product Manager อยู่ในสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องกับ Digital Lab ในเบอร์ลินครับ จากคลิปที่แล้วที่เล่าให้ฟังถึงเรื่องปัญหาของเศรษฐกิจภาพรวมของเยอรมันที่อยู่ในช่วงถดถอยและซบเซานะครับ นั่นก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับตลาดแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นตลาดแรงงานในภาคอุตสาหกรรมหนัก หรือจะเป็นตลาดแรงงานในภาคอุตสาหกรรมเทคนะครับ ตลาดแรงงานเหล่านี้มีความเข้มข้นมากขึ้น และผู้สมัครงานหน้าใหม่ก็จำเป็นจะต้อง upskill ตัวเองเพื่อที่จะแข่งขัน ตอนนี้แผนก HR แทบจะทุกบริษัทได้มีการใช้เครื่องมือ เอ ไอ เข้ามาช่วยคัดกรองพนักงาน โดยแผนก HR เนี่ยจะได้ใช้เครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Application Tracking System หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า ATS ในการเข้ามาดึงดูดข้อมูลของเออพนักงานที่ใช้ในการสมัครงาน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากทาง LinkedIn หรือข้อมูลจากเว็บที่ใช้สมัครงานต่างๆ เช่น JobDB เป็นต้นนะครับ โดยระบบเนี้ยจะเข้าไปดูดข้อมูลไม่ว่าจะเป็นประวัติส่วนตัว ความสามารถ ประวัติการทำงาน หลังจากรวบรวมข้อมูลของ Talent ทั้งหมดที่มีอยู่ในระบบแล้วเนี่ย ระบบก็จะนำมาจัดเรียงความเหมาะสมและจัดอันดับ ranking ว่าพนักงานคนไหนหรือ Talent คนไหนเนี่ยเหมาะสมกับตำแหน่งที่กำลังจะเปิด ดังนั้นเนี่ยบริษัทก็เลยสามารถเลือก พนักงานที่เป็นหัวกะทิที่เข้ามาสมัคร แล้วก็สามารถตัดใบสมัครงานของผู้สมัครงานคนอื่นที่ไม่เหมาะสมกับงานนี้ได้อย่างง่ายดายครับ เมื่อรู้แบบนั้นแล้วผมก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจและให้ความรู้กับใครก็ตามที่กำลังหางานในปัจจุบัน ตอนนี้เราไม่สามารถใช้ CV ฉบับเดียว แล้วก็ยื่นสมัครไปกับไปไปยังหลายบริษัทแล้ว ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือ AI ในการสร้าง CV ที่เหมาะสมกับเนื้องานนั้น และทำให้ระบบ AI เข้าใจว่าทำไมเราถึงเหมาะสมกับงานนั้น ทำไมความสามารถของเราจึงเหมาะสมกับงานนั้น และให้ฝ่ายบุคคลได้อ่านและเข้าใจว่าทำไมเราถึงเป็นคนที่ใช่ มาดูกันครับว่าเราจะใช้ AI ได้อย่างไรบ้าง ในการใช้ AI เข้ามาช่วยสร้าง CV หรือ Cover Letter นะครับ ผมก็จะมี prompt ที่ผมใช้เป็นประจำ ซึ่งเรามาดูกันว่า prompt เนี่ยทำอะไรได้บ้าง ผมขอยกตัวอย่างคร่าวๆเลยนะครับ prompt เนี้ยจะมี สี่ step step แรกเนี่ย prompt จะทำตัวเป็น recruiter หรือเป็นแผนก HR ที่จะเอามาวิเคราะห์ว่าเราอ่ะมีความสามารถอะไรบ้าง เรามีจุดไหนที่ต้องปรับปรุงนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ strategy ในการนำข้อมูล input ที่เราให้กับ AI เนี่ยมาวิเคราะห์มาเตรียมเขียนเป็น CV และ cover letter ในขั้นตอนที่สอง prompt เนี่ยก็จะถามข้อมูลเกี่ยวกับผู้สมัคร เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ใน step ที่สามเนี่ย AI จะนำข้อมูลที่รวบรวมมาเพื่อที่มาทำ CV ให้เหมาะสมกับงานนั้นๆนะครับ และใน step สุดท้ายเครื่องมือ AI ของเราเนี่ยก็จะมีเขียน cover letter เพื่อที่จะทำให้ CV ของเราแข็งแรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เดี๋ยวเรา copy ทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ใน ChatGPT ได้เลย ซึ่งในส่วนของ input ที่ AI ต้องการเนี่ย เราสามารถเอาไฟล์อัปโหลดเข้ามาในนี้ได้เลย หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ไฟล์เนี่ย เราก็สามารถ Copy ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลประวัติส่วนตัวตรงนี้นะครับ หรือจะเป็นงานที่เราต้องการจะสมัครก็สามารถเอามาวางตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ซึ่งงานเนี้ยที่ผมได้เลือกมาเป็นแค่งานตัวอย่างนะครับ ผมคงจะไม่ได้ใช้สมัครจริง แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันว่า AI ของเราจะทำงานยังไง ผมก็ Copy ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาวางตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของโปรไฟล์เนี่ยผมจะใช้ ผมจะใช้ CV ของผม ซึ่งมันเก่าแล้วแหละ มันเป็น CV ที่ทำในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมจะบอกให้เขาดู attach เมื่อข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถลุยได้เลยครับ โอเค มาดูกัน ตอนนี้ A I ก็ได้อ่านรวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็จะมาเริ่มต้นจาก step แรก อันนี้ขอทำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เเพราะว่าตอนนี้ A I tools ส่วนใหญ่เนี่ยจะเก่งในการใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทย อ่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนแรก A I ได้มีการวิเคราะห์นะครับว่าเนี่ยงานตำแหน่งเนี้ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ต้องการ skill และ qualification ยังไงบ้างนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมาเทียบกับ CV ของเราว่า เออ มันเป็นยังไง เหมาะสมไหม แล้วควรจะปรับตรงไหนนะครับ ก็จะมาดูในหน้าตานี้เนาะเขาก็จะมีเขียนว่า requirement กับ strength mapping นะครับในส่วนตรงเนี้ยภาษาเยอรมันผมไม่แข็งแรงเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเขียน A I เนี่ยจะช่วยเราเขียน CV อย่างไรให้เราพอสมัครได้ โอเค ในข้อที่ สอง A I ก็จะมาถามเราว่ามีอะไรที่อยาก clarify เพิ่มเติมไหม อยากจะออบอก A I เพื่อที่ A I จะได้รวบรวมเนี่ยแล้วไปทำต่อในขั้นตอนที่ สาม ครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำถามทั้งหมดที่เราจำเป็นจะต้องตอบ A I นะครับ มาดูกันเลย เราก็ copy มาอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่าเนี่ย confirm ภาษาเยอรมันได้ไหม ผมก็จะบอกว่า ผมมีเยอรมันในในระดับ บี หนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้สูงมาก เขาถามว่าเนี่ยผมเคยทำงานในในสายงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายของเยอรมันหรือ healthcare standard อะไรไหม ผมก็บอกว่าผมเคยครับทำสองตัวนี้นะครับแล้วเขาก็ถามอีกว่าเนี่ยมี compliance requirement อะไรในการทำ product design หรือ product delivery อะไรไหม ตรงนี้ผมก็เคยทำนะครับ ก็จะบอกไปว่า I build ผมสร้าง A P I product สำหรับลูกค้าที่อยู่ในในสายงาน health นะครับ แล้วเขาก็ถามว่าเนี่ยมีเครื่องมืออะไรบ้างที่เอามาติดตามแล้วก็ ติดตามการซ่อมบั๊กก็บอกว่าผมเคยใช้ทั้งหมดเลย นะบอกว่า Jira กับ GitHub แล้วกันนะครับอันไหนก็ตามที่เรารู้สึกว่าเออเราไม่พร้อมจะตอบแล้วก็ลบไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวยังไง AI เขาก็จะช่วยเราตอบคำถามนั้นอยู่ดี ครับเอ่อเนี่ยเนี่ยผมบอกให้ prompt เนี่ยช่วย ให้ ช่วย guide user ในการตอบคำถามดังนั้นเนี่ยเขาเลยให้ example มาแล้วผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นคำตอบที่ดี ผมก็จะใช้คำตอบนี้ไปเลยนะครับ โอเค แล้วเขาก็ถามว่า เนี่ยโอเคไหมในการใช้ CV headline ที่เป็นว่า technical product owner อะไรเงี้ย เพื่อให้มันเหมาะสมกับ application tracking system keyword แล้วผมก็ตอบว่า yes หลังจากนั้นเราก็ไป เลย เขาก็จะวิเคราะห์แล้วก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยผมพร้อมแล้ว แล้วเราก็เลย ตอบกับ AI ไปว่าเนี่ย ไปได้เลยใน step ที่ สาม และ สี่ แล้วทีนี้เราก็มาดูกันว่า CV ของผมออกมาเป็นยังไง ปึ้งปึ้งปึ้ง เขาก็เขียนเหมาะสมเลยนะครับว่าเนี่ยเขามี compliance เอ่อผมเนี่ยมีประสบการณ์ที่ทำงานกับเอ่อ compliance เอ่อตามที่ได้ตอบไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษที่เป็น business level แล้วก็สำหรับเยอรมันเนี่ย ในอยู่ในระดับ บี วัน แล้วก็เขียนด้วยว่ากำลังพัฒนาเพิ่มเติมเข้าไปอีก แล้วก็มีประสบการณ์การทำงานกับ ในที่เป็น international นะครับ นอกจากนั้น key skill เขาก็ยังได้ดึงมาจาก job description ที่เราได้แปะลงไป นะครับ แล้วเขาก็เขียน เขียน CV ของผม ให้ตรงตาม ตรงตาม สิ่งที่ งานนั้นๆต้องการนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังบอกด้วยว่าเนี่ยเรียนคุณอัน อันนาเลนาเนี่ย ผม cover letter ก็จะเขียนให้ตรงตาม ตาม job description แล้วก็สิ่งที่เขาต้องการหานะครับ ซึ่งอ่านดูแล้วเนี่ย มันมีความให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราตั้งใจเขียน ให้เหมาะสมกับงานนั้นๆ ด้วยวิธีนี้เราก็จะได้ใบสมัครงานที่ AI สามารถอ่านรู้เรื่องแล้วก็สามารถจับ keyword ที่ AI หรือว่าผู้จ้างงานเนี่ยต้องการได้ และเมื่อฝ่ายบุคคลอ่านเองก็ยังจะชอบ แล้วก็รู้ว่าใบสมัครงานเนี้ยได้ถูกทำมาด้วยความตั้งใจและเหมาะสมกับเนื้องานที่ได้ประกาศออกไป ถ้าใครที่กำลังหางานในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก็ลองให้ AI เป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถแปลความสามารถของเราให้เหมาะสมกับงานที่ประกาศหาได้ และทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นในการได้รับสัมภาษณ์ เดี๋ยวผมจะแปะ prompt และวิธีการใช้งาน AI เพื่อที่จะใช้เอามาสร้าง CV และ Cover Letter ไว้ใน description ข้างล่างนี้นะครับ ในครั้งหน้าผมจะมาสอนวิธีการทำ portfolio และ personal website ในการเอาไว้ showcase skill และความสามารถต่างๆนะครับ โดยการทำเว็บไซต์เนี้ยก็จะเป็นการทำเว็บไซต์แบบง่าย และใช้ AI เข้ามาเป็นผู้ช่วยในการสร้างเว็บไซต์ และ host บน GitHub Page เพื่อที่จะสามารถให้ใครก็ตามที่อยู่ออนไลน์สามารถเข้าถึงเว็บไซต์ส่วนตัวของเราได้ครับ หากคลิปนี้ฟังแล้วมีประโยชน์ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ และหากใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้ AI หรือการสมัครงาน หรือมีความคิดเห็นส่วนตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณมากครับ